มากลายเป็นว่าคนที่มากู้สถานการณ์คือผมเองครับ วู้ โคตรเดือดนะฮะมีซื้ออย่างอื่นไหม โอเคเราซื้ออย่างอื่นไหม อันนี้คือเลือกเลยปะ เอาไม่เห็นได้เลยงั้นสุ่มเอา บังเกอร์อีกแล้วเหรอ ใจเย็นเพื่อนขออัพก่อน อัพก่อน นี่ก็รีบจังเลย เอาก่อนนะเอามาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน โอ้ โอ้ my god โอ้ my god 30,000ละ 30,000ละ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหเพื่อนโอ้โห ตายยากมากครับทุกคนตายยากมากครับทุกคน ได้เรื่อยๆผมได้เรื่อยๆผมได้เรื่อยๆผมได้เรื่อยๆ แต่ผมเริ่มไม่ได้แล้วผมต้องฮิวตัวเองละ โอเคฮิวก่อนฮิวก่อน ฮิวก่อน เพื่อนตายแล้วน่ะคือมันยิงแม่นมากครับ คือผมมาเป็นแท้งแล้วตอนเนี้ยผมเป็นแท้งจริงๆแล้ว มาเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อนแรงๆผมเอาแรงๆเอาแรงๆแรงๆแรงๆผมบอกเลยว่าแรงมาก โอ้ my god โอ้ดันไปก่อนดันปิกาจูไปก่อน ผมว่า damage เราต้องอยู่ใกล้ๆเว้ยถ้าไม่ใกล้นี่ damage จะเบามากครับ ฮิวก่อนนะฮิวก่อนนะจังแรดจังแรดผมฮิวก่อนนะ เออ มา สู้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 ครับทุกคนสู้สู้ มา โอ้ damage แรงใช่ไหมแรงมากครับแรงมาก โอ้ชุดหนึ่งประมาณ 8,000 แล้วทุกคน แต่ต้องใกล้ๆครับต้องใกล้ๆอย่างนี้ฮะ บอกเลยว่าเอ้ยนี่ damage เราแรงครับ damage เราแรง 8,000 นะทุกคน โอ้ยโอ้ยเพื่อนใจเย็น ใจเย็นโอ้ใจเย็น ดันมัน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  โห damage แรงมาก damage แรงมาก ไม่เสียดายที่อัพ damage มา ดูเดี๋ยวครับดู damage ครับทุกคนแต่ต้องยิงโดนตลอดนะ ยิงมันเพื่อน ไม่อัดหน้ามันอัดหน้ามันอัดหน้ามัน ตายแล้วเพื่อนจะตายแล้วโอ้โหผมก็ตายเหมือนกันเพิ่งดูเลือดตัวเอง โอ้ยหนีก่อน ฮิวก่อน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  โอ้ยฮิวก่อนฮิวก่อน เพื่อนยิงมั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 น ยิงเล่นเยอะๆบอสยิ่งยากนะฮะ น่าจะตายแล้วล่ะเพื่อนชุดนี้ถือว่าชุดนี้มันตาย เอาไปเลยเพื่อน ตายแล้วครับ โอ้ my god 15,000ครับตอนนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวมันมีคนลุยดิกให้ผมอัพก่อน อัพ damage ผมว่า damage เนี่ยจำเป็นมากนะฮะ คือเลือดอะยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าตัวเรามันมีเป็นว่ามันมีนี่เรื่อยๆเว้ยมันมีเรียกว่าไงนะมันสามารถฮิวตัวเองได้เรื่อยๆครับดังนั้น สิ่งที่ต้องการคือ damage ครับตอนนี้อย่าดันดิเพื่อนอย่าดัน อย่าเพิ่ง ready ดิ ตังค์ไม่หมดเลย เพราะเราสามารถฮิวสู้ได้ครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไปเป็น Junkrat หรือเปล่านะเพราะว่ารู้สึกว่าบอสตัวหนึ่งมัน3ตัวนะมันเป็น3มา3ครั้งอ่ะทุกคน มาพร้อมแล้วเป็น Junkrat ดีกว่า ไปเลยเพื่อนดู damage ครับทุกคนโอ้โหแรงเห็นได้ชัดครับดู ชุดเดียวหายไปหมื่นโอ้20,000ครับ เอาเลยเพื่อนมาเลยผมมาผมได้หมดอ่ะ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  โอ้ damage แรงมากแล้วใครเขายืนอ่ะ ไปเลยครับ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 ตายครับบอกเลยว่าชุดนี้ตาย ชุดนี้ไม่ตายเหรอไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต ตายฮะ ตายแล้วเพื่อนนะ โกปิกาจูปิกาจูอีกแล้วเหรอ ปิกาจูไม่รู้แต่ผมยิงอัดหัวคุณคนเดียวพอครับ 30,000แล้วฮะลดไปแล้ว10,000ฮิวก่อนต้องฮิวแล้วตอนนี้ โอเคอุ้ย damage นี่แรงอยู่นะ 4,000 เลยนะ damage ครับ damage ยิงมันยิงมันยิงมัน เหลือ20,000แล้ว2อุ้ย damage แรงมากพอ damage แรงแล้วอะไรอะไรก็ง่ายครับทุกคน 15,000แล้ว 15,000แล้ว 15,000อุ้ยเอาปิกาจูไปก่อนเอาปิกาจูไปก่อนต้องดันไปก่อนฮะผมต้องฮิวตัวเองครับ ต้องฮิวตัวเองครับฮิวก่อนฮิวก่อนเพื่อนเพื่อนต้องคุ้มกันเราแล้วเพื่อน ปิกาจูผ่านปั้นเด็กแล้วไปเลยเพื่อน10,000แล้ว10,000แล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว ฮิวก่อนนะ ฮิวก่อนนะครับฮิวก่อนนะครับมาเลยเพื่อนสู้ดันสู้ดันสู้มันตายมันตายมันจะผมจะตายแทนมันละ เรียบร้อยครับทุกคน วู้ โอ้ my god I hate <coughs> I hate เขาบอกว่า <coughs> โอ้ยเขาบอกว่าเขาเกลียดที่แบบบินสูงไปแล้วมันจะโดน warp กลับมาที่เดิมฮะ <laughs> โอเค เดือดจัดๆ โอเคตังหมดละ มาโอ้ยบอสตัวต่อไปแล้วทุกคน บอสตัวต่อไปอุ้ยโอ้
Rains from above.
โห ตัวนี้ยากจัดๆตัวนี้ยากจัดๆ
Justice reigns from above.
โอ้ เอามันก่อนแล้วครับ เอามันเอาโอ้โห damage โอ้ damage แรงมาก เพื่อนเราก็ก๊อป Rocket Barrage ว่ะ เทต้ามา อันนี้เพื่อนมา โอ้ยเพื่อนโอ้ยเพื่อนจะตาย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 โอ้โหโดนมันใกล้ไปอ่ะ โอ้ โหฮิวไม่ทันเลยผมว่าเพื่อนต้องช่วยกันแล้วตอนนี้ ว่าอันนี้ต้องเน้นระยะไกลครับระยะใกล้นี่คือตายครับแบบเมื่อกี้ไงตายไปแล้วทุกคน Justice Lane from above ผมว่าได้อยู่ได้อยู่เนี่ยเถียเพื่อนยิงระยะไกลครับ อุ้ยมันเพิ่มเลือดว่ะเฮ้ย เพิ่มเลือด50,000เลย โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห ผมเกิดไม่ได้นะตอนนี้เกิดไม่ได้ครับเกิดไม่ได้นะ ต้องให้เพื่อนจัดการครับ โอ้โห โอ้โหแล้วมันเอาฟารามา Rocket Barrage แล้วโดนพายิงครับโอ้โห ดูกันว่าตี้เราจะสามารถสู้ได้ไหมครับหรือว่าจะ ตายกันหมดครับตอนนี้ เราตัดไปตอนที่แบบว่าเรียบร้อยเลยแล้วกันนะไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนจะน่าเบื่อทุกคนจะดูแล้วจะเบื่อนะฮะ เรียบร้อยครับทุกคนโหสามารถจัดการได้ครับ โอ้ผมว่าเป็นตัวนี้ผมต้องเปลี่ยนตัวล่ะ เปลี่ยนตัวได้ตัวอะไรอ่ะ บาติสเหรอโอ้ไม่เอาอ่ะเปลี่ยนได้ไหม ฟาราไม่เอาอ่ะ ดูฟิตยิงไปกันใหญ่เลย มีตัวอื่นไหมอ่ะเวกิ้ง เกนจิไม่เอา โอ้ยสาได้อยู่ ยิงไกลได้ฮะสู้ได้อยู่ ฮ่าเห็นไหมเลือกตัวพอดีเลย เพราะว่าอย่างบาติสก็ได้นะต้องแบบไม่เอาบาติสปะ พี่เกียจฮิว มาฮะลุย ไปครับผม มา ultimate ครับ นี่ไงแรงครับผมเน้นแรงผมเน้นแรง มาเลยเพื่อน โอ้โหแต่ฮิวตัวเองไม่ได้ดีกว่าลืมไป มา แต่ว่าได้อยู่ ยิงครับยิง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  เน้นยิงไกลครับ ได้อยู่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  เพื่อนชุบได้ครับ มันฟื้นเลือดแล้วมันฟื้นเลือดแต่ว่าผมว่านี่ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เออ
Justice reigns from above.
See you secret session เมทไปเลยเพื่อนนั่นเมทไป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 
Justice reigns from above.
เอาเลยเพื่อน damage เราแรงครับ เออ มา
Justice reigns
แรกๆก็เล่นเป็นเล่นแรกก็เล่นเป็นเอโคนะ ตอนนี้เริ่มเป็นเรื่อง support ให้เพื่อนแล้วครับ เป่าตังค์เราเริ่มเยอะแล้วครับ เอ็กโคให้เป็นตัวละครที่มัน support เราอีกทีนะ ไม่ ยิงมันเพื่อน ยิงไม่โดนเนี่ยเพื่อนเอ้ย ตาย งอเห็นไหม ตัวดีมา อันผม up damage แล้วครับตอนนี้ เอา damage สัก 1,000% ครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับทุกคน เออ up เลือด up เลือดเลือดก็ต้อง up นะ <laughs> เพื่อนยัง experience เทคโนโลยีอยู่เลย5,000แล้วดิ5,000แล้วพอ ลุยต่อ ผมพร้อมแล้วต้องพร้อมกี่คนนี่แหละถึงเขาถึงจะลุยต่อนะ มา เออ
Justice reigns from above.
Justice reign from above เอาเพื่อนตายไปแล้ว
Justice reigns from above.
เออ ยิงหัวครับเอาให้หัวล้วนๆเอาให้หัวล้วนๆเอาให้หัวล้วนๆ
Justice reigns
ยิงงี้ไวกว่าครับยิงงี้ไวกว่าเอาหัวล้วนๆเอาหัวล้วนๆหัวล้วนๆหัวล้วนๆเรียบร้อยไง รวดเร็วไหมทุกคน เออ ยิงหัวล้วนๆครับเอาหัวล้วนๆครับ damage รัวๆไปเลย เออไป ultimate ลง ultimate ลงเลือดเยอะกว่าเพื่อนเลือดเยอะกว่าเพื่อน ยิงมาเพื่อนยิงหัวยิงหัวอย่างเดียว แต่ว่าตัวนี้ง่ายนะพอมีพวกตัวโล่เงี้ยจบครับ ไง โอ้บอกเลยว่าเดือดจัดๆนะพอมีตัวเล่นง่ายๆนี่บอกแล้วพอมีตัวอย่างผมเนี่ยมันเป็นตัวละครที่สามารถ support ทีมได้ดีมากครับ โอ้โหตายชิวด้วยว่ะมันบวกด้วยนี่ว่ะบวก damage ด้วย ดีแล้วตังค์หมดแล้ว <laughs> ไปเพื่อนเต็มตัวลุยต่อเฮ้ยราว8แล้วนี่ว่ะ ว้าวนี่เราจะไปถึงราวเท่าไหร่ครับ ไม่รู้เหมือนกัน นะไม่รู้เหมือนกันแต่บอกเลยว่าคลิปนี้เป็น2 part แน่ๆครับผมบอกเลย ไปเพื่อนลุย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 พร้อมลุยพร้อมลุย โห damage 500,000แล้วทุกคน เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆมา Reaper ว่ะ Reaper ว่ะ Reaper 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 แวมไพร์ด้วยนะ ดึงกลับมา แรงมากแรงมาก Reaper ต้องระยะไกลเดี๋ยวนะ โอ้โหยากอยู่นะ โอ้โหแรงมากแรงมาก โอ้มัน warp มาข้างหลังอะ โอ้ โหบอสยากมากครับหมดตี้ป่ะเนี่ยผมว่ามีโอกาสหมดตี้แล้วเนี่ย โอ้ my god โอ้ โอ้ my god แล้วตัวสุดท้ายทำไงฮะ มัน warp มาข้างหลังได้อ่ะ โอ้ my god สู้ยังไงครับ โอ้ my god เพื่อนก็สู้เต็มที่ฮะ damage อันน้อยนิดครับน้อยมากครับ โอ้ไปโค้ฝั่งเราไม่ค่อยพลิ้วกันเลยฮะทุกคน มึงควรจะพลิ้วกว่านี้เพื่อน อ้าวสู้ไม่ได้ตายครับ แก้ตัวได้ใช่ไหม ผมว่าเปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนตัวเป็นตัวอื่นเปลี่ยน มอยล่าเหรอ
Science will reveal the truth.
มอยล่าเหรอ ลูซิโอเนี่ยนะ เปลี่ยนไม่ได้ด้วยอ่ะ เพื่อนอยากลุยก็ลุยครับมา ฮิวได้ฮิวได้ Let's break it down support เพื่อนแล้วกันนะครับ damage มาทำอะไรเดี๋ยวดับจริง โอ้ my god อ๋อดันได้นี่ไง มาลุยครับ จะสู้ไหวไหมฮะแวมไพร์ฮะ โอ้ดันไกลอยู่นะ เล่นไปกี่ดาวครับ เอาดันทำไมวะเพื่อนดันไปหาเพื่อนไป โอ้เพิ่มความเร็ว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  เฮ้ยได้อยู่ผมว่าตัวนี้ได้อยู่มา support เพื่อนได้ครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ support เพื่อน support เพื่อนนี่ฮิวสู้ฮิวสู้ Break it down ครับ ไปเลยเพื่อนอุ้ยเพื่อนตายไปแล้ว เล่น Break it down ครับเลือดเป็นหมื่นเลยทุกคน โอ้โหเลือดนี่ขนาดหิวเลือดนะเนี่ย เอามาเพื่อนนะต้องให้เพื่อนสู้แล้วตอนนี้ ผมว่าไม่ไหวแน่เลยผมว่า โอ้ my god เล่นไปกินดาวครับมาเพื่อน มาดิมา เล่นไปกินดาวครับ นี่ขนาดมันยังไม่มี ultimate นะเนี่ยทุกคน โอ้ได้อยู่นะผมว่าได้อยู่ เดี๋ยวให้เพื่อนจัดการครับเพื่อน damage แรงกว่าเราครับ ไปเลยเพื่อนไปไปอุ้ย เล่นไปกี่ดาวครับไอ้ยา กอริปเปอร์แล้วกอริปเปอร์แล้วกอริปเปอร์แล้วสวยเพื่อน ultimate ครับ ultimate แล้วเราเพื่อนเราสู้ได้ครับ แล้วไปกี่ดาวครับ ต้องรอ ultimate เพื่อนมา ผมว่าได้เพราะตัวเราวิ่งเร็วครับ มา เฮ้ยชุบเซลเจอร์ได้ด้วยว่ะ มันได้เหรอเพื่อนมันได้เหรอ มันมี damage ด้วยเหรอเพื่อน โอ้มันมีอะไรท้ายด้วยเหรอ โอ้ยากมาก ตัวกอริปเปอร์นะครับกอริปเปอร์นะครับ รู้สึกมีประโยชน์กว่าแล้วกอริปเปอร์นะ โอ้โห สู้มันเพื่อนสู้มัน นี่ก็ฮิวสุดๆแล้วเพื่อน ไปเลยเพื่อน เฮ้ยผมว่าได้อยู่ไม่ได้แล้วครับทุกคน โหยากมากครับอันนี้ โหสุดยอดว่ะ โอ้ มีคนมามีคนแบบ โอ้ ผมว่ายากจริงจังมากครับ ปล่อยตายนะผมว่าต้องปล่อยตายแหละทุกคน ผมไม่ตายอ่ะ ผมว่าไม่น่าจะไหวอะทุกคน แต่ผมว่าผมไหวปะ คือ damage ผมแรงไง นี่ไงยิงหัวน่ะเนี่ยได้อยู่ผมว่าผมสู้ มา เอาเพื่อนเกิดมาเพื่อน เลือดผมเยอะตัวที ผมว่าได้ มาเลยเพื่อน คือเรายิงหัวเราแรงไงดูดิ damage เป็นพันอะ ไปเลยเพื่อนเล่นไปกิจดาวครับ ไปกลายเป็นว่าคนที่มากู้สถานการณ์คือผมเองครับ วู้ สุดยอดตอนแรกกลับว่าถอดใจแล้วนะ มา up damage รู้จักลูซิโอ up damage ไหมครับทุกคน มา up damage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  อย่างเดียวเลยฮะตอนนี้ ไปฮะ up damage รัวๆครับ 1,000% แล้วดิ เปอร์เซ็นต์แล้วครับทุกคน โอเค ไปลุยต่อ ยิงหัวเอายิงหัว โหแรงมากครับทุกคนคือใครที่ไม่ได้อัพอะไรเลยอ่ะ ผมว่ายังไงก็ตายครับ คือใครตายมากกว่าจะเกมแล้ว เอาเพื่อนนั่นเวดิ โอ้ my god ได้ตามผมเลยตามผมมา อุ้ยไม่ไหวไม่ไหวนี่แรงมาก โอ้ my god เล่นไปกี่ดาวฮะ เพื่อนแม่ทีเมทนะเพื่อนเฮ้ยได้อยู่ผมว่าอย่างนี้ได้อยู่ ยิงหัวมันยิงหัวโอ้โหแล้วผมแล้ว โอ้โหไม่ไหวมั้งเนี่ยผมว่าเริ่มไม่ไหวแล้วครับอันนี้ โอ้ยเพื่อน มาได้อีกแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไปกิดดาวครับ ต้องให้โค้ชช่วยจัดการครับ ช่วยอยู่เพื่อนพยายามช่วยเต็มที่แล้วเพื่อนนี่คือช่วยเต็มที่แล้วเพื่อน โหยิงยากมากยิงยากมาก ได้อยู่ครับ มันว้าไปข้างหลังนี้เลยเหรอ โอ้ โอ้ โห มันว้ามาใส่หน้าอย่างนี้เลยครับทุกคน โอ้ my god เดือดจัดๆ โอ้นี่คือเราเล่นมาเต็มที่แล้วผมว่ายากแล้วครับถ้าไม่มีทีมเวิร์กนี่หมดแล้วเป็นอะไรที่ยากมากครับทุกคน น่าจะผมว่าน่าจะไม่รอดโดยส่วนตัวนะครับเท่าที่ผมดูตอนนี้นะฮะ เฮ้ยเปลี่ยนตัวเฉยว่ะ โอ้โหทีเดียว <laughs> ทีเดียวตาย โอ้ my god เมื่อกี้เหมือนจะฆ่าริปเปอร์ได้น่าจะใช่นะครับ แล้วโดนตัวต่อไปคือตัวนี้ God of Thunder ตีทีเดียวตาย ครับผมว่าไม่ไหวแล้วครับ <laughs> โอ้ตัวนี้ไม่ไหวฮะโอ้ my god โอเคงั้นเราพักเอาไว้แค่นี้เลยแล้วกันเนาะ โอเคครับผมงั้นเราแชร์โค้ดกันไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับก็คิดว่าน่าจะโอ้โหไม่งั้นผมว่าอีกยาวแน่นอนผมว่าเพราะว่ามันต้องเล่นกันเป็นทีมมากๆนะฮะแล้วตัวละครที่ต้องมีสู้สุดๆนะฮะไม่งั้นก็คือผมว่าแพ้ไปแพ้ไปอย่างเงี้ยอีกนานแต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันมากๆนะโหมดนี้นะครับผมโอเคนะผมก็จบกันไปแล้วฮะกับ part ที่2ของการรวมตัวถล่มบอสนะฮะแล้วโอ้โหเป็นอะไรที่ มันมากแล้วมันโอ้โหผมว่าหลังๆนี่คือถ้าไม่ทีมเวิร์กจริงคือมันสู้ไม่ได้จริงๆครับซึ่งผมก็เล่นคนเดียวไงมันเลยเป็นที่แบบโอ้โหเหนื่อยแต่ก็ผมว่ามันสนุกนะเป็นโหมดที่สนุกมากนะฮะก็โค้ดน่าจะเห็นกันแล้วนะครับโหเกมนี้โหมดนี้ถ้าใครอยากเล่นนะเอาไปใส่ผมว่าเล่นกับเพื่อน6คนนะเล่นกันยาวๆนะเพราะว่าแบบมันต้องแบบ รวมตัวรวมหัวกันสู้พอสมควรนะครับคือเล่นแบบ ใครอยากเล่นนะเล่นไม่ได้นะฮะคือต้องแบบ สู้กันแล้วอัปเกรดแล้วผมว่าใช้เวลานานแน่นอนผมว่าถ้าเล่นกว่าจะจบผมว่าจริงๆมันอาจจะมีให้เล่นมากกว่านี้เว้ยแต่ว่า นี่คือผมเล่นเต็มที่แล้ว นานแล้วครับ <laughs> นะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อครับผม เหนื่อยมาก <laughs> สวัสดีครับ